ครับสบายดีเมื่อจุกจุกคนพี่น้องมิน,นี้ก็มาพอนนกับปลาเสือดชั้นเอ๋อร์พี่น้องเอ้ยมิน,นี้กับปลาเสือดเซ,เซมามาอัปเดตหรือมาถ่ายถนนบางบอนพี่น้องเช่นบางบอลเช่นบางบอนพี่น้องมาทางนี้ นี่ก็เส้นกาจนาคือเกาไปน่องเลยมือนี่กับปลาเสร็กับอาเบให้พี่นอ่องเบอรงอีกแล้วไปน่องไปพุ่นก็ไปเชินทันหรือว่าไปพารามสองอะไรี่น่อง ความสวยงามพี them, ่น <pod> ้องความสะอาดสะอางพี่น้องพัฒนาขึ้นพัฒนาพัฒนาอะไรพัฒนาเอกพี่น้องเอ้ยถนนคนทางพี่น้องสะอร์นจังพี่น้องสะอร์นกับจอร์นแน่พี่น้องผ่านเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้องัตอนนี้กับปรเสิดกับมาอยูรถนนถนนบางบอนพี่น้องนี่ถนนบางบอน เส้นนี้ก็ถกนนบางบอลพี่น้องเส้นนี้ก็คือถนนกาเจนาหรือว่าถนนพหลโาธิ ่คเคยเป็นเด้อพี่น้องว่าวเาเป็นเดีพี่น้องเลยว่าเ่าเอยเป็นเก่งว่าเ่าเอยเก่งพี่น้องเดียวเดียวเดียวพี่น้องเห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งพี่น้องเลยยูทูบเบอร์ชื่อดัง เอ้าสวัสดีครับสวัสดีเอาวุนมาจังได้หนิมาจังได้มาเจอกันได้จังได้โอ้ย บางบอนพี่น้องถนนบางบอนมาจากตลาดบางบอนแล้วก็วิ่งมาเอกนี่ก็นี่นี่พี่น้อง,นงอ,าางงอ,น,งอน,นี้เอกชัยพี่น้องอนนเอกชัยซก้อนสิบสองพี่น้องถนนเอกชัย ออนจริงๆจ,จะออนจังเลยพี่น้องจะออนนี่ไงพี่น้องถนนคนทาง,ทางบ้านควรพี่น้องอยากพัฒน,นาแบบนี้ดิพี่น้อง เด okay, ี๋ยวี in <normal> <ại> <dem> ่เลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบานซสร็จไปดองยังไงเป็นกพลังใจให้บ้านเสร็จต่อไปไปน้องบ้านเสร็จว่าพิดปากที่ได้กับขอขอใครเนื้อไปดองขอโบคอยเก่งไปน้องบ้านเสร็จขอโบคอยเก่งเมื่อนี้เลยบานซสร็ก็ได้ออกมาข้างนอกเลยไปน้องได้ออกมาข้างนอกหรือว่าออกมาทายทางนอกออกมาอัปเดตให้ไปน้องเบิ้งข้างนอกบ้าเสร็จยังไดงไปน้องเราใบจักรัดสวยงาม สบายดีป่ะอ้วนเออสบายดีบ่าวเสือดเส้นเอวสบายดีเด้อพี่น้องผัก่ส้มทุ้งเนี่ยบ้าอ้วนซิโลเนี่ยกระพัดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเดี๋ยวนะอย่าลืมทำโฆษณาของบ่าวเสือดเส้นเอววันนี้จะมาจังได้ไหอนี้นักลุกมาจังได้พี่น้องเอยคือมายถนนเสียงการชนาครั้งแรกในชีวิตพี่น้องบ่าวเสือดก็มาเคยออกมาครั้งดอกยังเถอะเลยมีแต่อยู่ในบ้าน เฮ้ยนี่นี่น่าจะดิเยี nah ๋ยวยโอเคพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องกดติดตามช่องบาเซิร์ตเอ้พี่น้องนี้ครับบอสเซิร์ตก็ได้มากับบ้าวันเซโนพี่น้อง ข้างในจอกะบบาอ้วนพี่นอ้นนอง,ข,งข้างนอกจอกบเรียกลุงอ้วนพี่น้องเพราะว่าครูเคยดู้พี่น้องเนาะโอเคพี okay, ่น้องบายบายสวัสดีครับ